โอ้โหแวมไพร์
โอ้โห
ราชนิกูล
แม่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้กับเราสองสาวที่เคยกับช่อง
ตูน Official นะคะ
ยังไงแม่คนนี้
กลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์ของ NCT ก็คือจากเมื่อวานนะคะที่ลงคลิป reaction นะคะเพลง Sticker ไปนะคะอันนี้ก็ต้องมาส่วนของ stage ก็คือเขาบอกว่า stage ดีมากนะคะ ก็คือเป็น NCT 127 World นะคะ Premiere Sticker นะคะทุกคนก็เห็นว่าเพลงในอัลบั้มนะคะ ก็จะมาแบบเอามาโชว์หลายเพลงเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะเลือกเป็นเพลงนะคะ ที่ทุกคนแบบร้องขอกันเข้ามาหนึ่งแน่นอน
แบบว้าวแบบ
ก็คือเพลง Lemonade นะคะ แล้วก็เพลง Sticker นะคะสองเพลงนะคะสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นจะเป็นเพลงอะไรนะคะ
นะคะ
ก็ต้องฝากติดตามฝากกด subscribe ไว้แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เราไปดู Lemonade กันก่อนเลยเพราะว่าจากที่เห็นในแท็กก็คือแบบว่า แซ่บแล้ว แล้วทุกคนบอกว่ามีอยากเห็นขึ้น stage ใช่ไหม
เนาะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแซ่บขนาดไหนนะคะทุกคน
เออมันต้องแซ่บแน่เลยอ่ะ อันนี้ Lemonade
อะไรพวกนี้แล้วความเขียวอ่ะ
หล่อมากอ่ะ
โอ้โหแล้วความขาวอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
ขอเพิ่มเสียงนะ อุ้ย โอ้โห
คุณน้องจงอูจงอู
โอ้ย ทองอุน่ารักอ่ะเนาะ
ใจยอนขาวมาก
จริงข้าวบนแวมไพร์อะแม่
โอ้โหขาวมาก
อุ้ย
ค่ะ โอ้ยคุณมาร์ค
อุ้ยคุณพักรี
อุ้ยตาอุ้ยพี่ยง
เดีย โอ้
โหยเพลงนี้แม่งแบบ ประทับจิตอ่ะ
แล้วแบบออแบ็กอะเลิศ
เนาะ แล้วเขามาแรปคู่กันอ่ะมาร์คทยงอ่ะ
แต่เจฮยอนเด่นด้วย
อุ้ยใจยอนแรปเหรอ อ๋อพี่ทยง
โอ้ โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ย
โอ้ยจงอู โอ้ไม่ใช่ยู ชอบความเขียวนะความเขียวเลย
มันเขียว Lemonade อะ
เขียวแบบเลมอนอะ
มันจริงๆนะ
โอ้
โอ
ย อุ้้ย
ม
ปลาด้างหนึ่ง
โอ้ my god
จองอู อืม อู้ ถ้าโปรดดูยองนะคะ
อืม
โอ้ยเส้นนี้
เนี่ยโอ้ย ตายเลยนะ โอ้ย
มันแบบไม่ต้องแรงมากเข้าใจปะ
ค่อยๆเต้นเนิบๆอ่ะ
แต่มันไม่ค่อยมีเสน่ห์อ่ะ
เออ
อะไรมันเนต
อุ้ยจบไปแล้วว่า
ความคิ้วบ้าของพี่เขาว่า
แม้มันดีอ่ะ แล้วแบบไม่ฉันเป็นนอกด้อมนะแต่ฉันรู้สึกว่าแบบฉันเขินอ่ะ
มันแบบ
มันดีอ่ะ
เพลงนี้มันสนุกเนาะมันม่วนอะ
ไม่แต่ Lemonade คือมันเป็นเพลงดีจริง
ตั้งแต่เราทำ reaction ใน track ไปแล้วเนาะมันแบบ
ๆอุ
มันเป็นความม่ว้นอะคือเพลงนี้มันแบบสนุกมันแบบ
ย อืม
ฟังแล้วสดใสอะฟังแล้วยิ้มฟังแล้วแบบ
จริง
มันต้องโยกโยกอะแล้วบวกกับพวกเขาอะ
จริงนะ
มันแบบ
เป็นเทพบุตร
แล้วความเซฮยอนความขาวอะ
หูมันเข่าตัดกับสีดำแบบ
ตัดกับ สีดำของชุดเขาแล้วไปตัดกับ black ที่เป็นสีนีออนสีเขียวอะ
มันดีอ่ะ
แล้วเขาเด่นมาก
มันเด่นแบบ
เนาะ มันแบบ
เออ
เขา outstanding ออกมาจากคนอื่นมากๆเลยอะแล้วแบบ
มันชัดเลยเนาะมันแบบมันอยู่ตรงไหนมันคือเด่นไปหมดเลยอ่ะ
เออ ด้วยความที่ airtime ค่อนข้างเยอะด้วยอะก็เลยรู้สึกว่าแบบโหภาพจำมันภาพมันติดตา
อือหือ
โห แล้วด้วยความเพลงอย่างที่บอกไปว่าด้วยความที่เพลงนี้อาจจะเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าแบบเป็นเพลงที่ค่อนข้างดีที่สุดในบั้มนี้แล้วอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะทุกคนแล้วก็
อือหือ ฟอหอสตอนะคะ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบด้วยจังหวะด้วย mood and tone เป็นเพลงที่แนวเพลงที่เราชอบอ่ะ
มันดูแบบมันดูเขาเรียกนะ
มันยิ่งดีเข้าไปใหญ่อ่ะ
อืม
ก็ ไปดูแล้วกันนะคะทุกคนสำหรับ stage นี้เพราะว่าดีมากดีตั้งแต่ track ยัน stage นะคะทุกคน
จริง จริงดีจริง
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูใน stage ของ Sticker แล้วกันเป็น
สติกเกอร์
comeback stage เนาะทุกคนก็มาลุ้นเหมือนกันเพราะว่าในเห็นใน MV ก็ โหยแอบ fail fail นิดนึงแต่ก็ จะมาดูว่าบน stage จะเป็นยังไงอ่ะเขาจะมาแก้มือให้เราใหม่นะคะทุกคนก็
อ่ะ พอเราเห็นพอในไอ้นี่ MV เราเห็นน้อยนี่ป่ะนี่
โอเค
เราเห็นน้อยเนาะมันในนั้นนะคือแบบมันดูไม่ครบ
อ่ะ
คน
ถ้าพร้อมแล้วนะคะทุกคน
ไปค่ะ
ไปค่ะ Sticker Comeback Stage ใครโอ้โหแวมไพร์
โอ้
ใจเย็นใช่ไหม
โหใช่ใช่ไหม
ยืนตรงข้ามมาใช่ไหม
ใช่โอ้โห
ราชนิกูล
แม่ ตายได้เลยนะ
โอ้ย
แม่ ยิงมาที่ฉัน
ยิงมาที่สัน
ยิงมาเลยทั้งคู่เลยยิงมาพร้อมกันเลย
แล้วเขาเป็น mirror กันปะ
อืม อุ้ยมาแล้วค่ะบอย
โหเปิดมาแบบ
ดูมาดี
ผัวเงี้ย
อุ้ยมาแล้วน้องมา
อุ้ยมา
ว้าว
โอ้ อุ้ยก็ว่าค่อนข้างดีกว่าใน stage นะเฮ้ยค่อนข้างดีกว่าใน MV เหมือนมันฟังชัดกว่า
ได้ดีกว่าใน MV เนาะ
อุ้ย โหราชนิกูลมากเลยฮยอน
เนาะ
เอาไว้เหรอวันเนี้ย
ใช่
อ๋อนึกเอาไว้
ไม่เอาไว้นะ
โอ้คุณจร
โอ้โห คุณจอใน MV คือดีอะเนาะ อื
ค่ะอุ้ยต่าไม่เซ็ตผมเหรอ
ม
คิ้วจัง
โอ้แต่น่ารักอะ
Like a sticker
ดีอะ
อ
โหแจฮยอนคือแบบเด่นเนาะ
ื ม อืม
มักดีน่ารัก
เก่งเหมือนเดิมนะคะลูกแม่
อืม
เสียงแฮชานมันเข้าเนาะอย่างที่บอกไปเนาะ
เนาะ
เสียงมันมีเสน่ห์อ่ะ
อื ม
โอ้ยความเขาเรียกว่าอะไรนะเอียอะไรนะ สีเหลืองของพี่ไทยอยู่
ดูดิ
มาเลยยะ โอ้โห
หูแบบ โอ้ โอ้ ดีมากเลยอ่ะ
อื
อือหื
ม
อ
คุณพี่ โอ้โห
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 คุณจอนี่เขาดีจริงๆเนาะ โอ้ไม่ก่อน
อุ๊ยมันอยู่ในนี้มันเนาะ วู้ความไฮโน้ต
โอ้
อุ้ย
ย
จงอูเวฟ
มีความแบบโอ้ย มีความยั่วนะ
อู้ความ high note นะ high note เบา
โอ้โหปิดทางไม่ได้ตายได้เลยนะ หล่อมากหล่อทุกคนเลยอุ
ๆโอ้ย
้ย
พี่เทยู คุณโดคุณโดยอง
คุณจอนแบบ
ยุตะยุตะโอ้
เออ
พูดตรงนี้ว่าดีกว่าใน MV ว่ะในเรื่องของเสียงนะเพราะว่ารู้สึกว่าพอได้ฟังแบบเสียงชัดๆแล้วอ่ะ
เนาะ มันดี
มันไม่ได้คล่อมนะคือที่เราแอบเถียงกันใน MV อ่ะพอรู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะใน
เนาะ มันคอมหรือไม่คอมอ่ะ
MV อ่ะมันแอบเบา
มันเบา
แล้วก็เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันคล่อมมาวะมันแบบคล้ายๆว่าจะคล่อมแต่พอได้มาฟังใน stage แล้วอ่ะไม่คล่อมนะทุกคน
อืม นี่เจ็ดดีเวอร์
เอ้ยคือมันลงตัวเลยนะไม่ได้
เพลงดีแล้วเจ็ดอ่ะ
เปิดมาก็ไม่ได้เอะด้วย คือเหมือนแบบว่าเสียงมันแบบได้ออกมาเต็มคำได้มันชัดว่าแบบ
อืม อ่ะ
เออแล้วมันไม่ได้มีเสียงอะไรนะฟุตมากบด้วยรู้สึกว่าเออเราได้ยินเสียงฟุตก็จริงแต่ว่าใน
อ่ะฮะ
stage เนี่ยรู้สึกว่าเสียงฟุตไม่ได้เด่นกว่าเสียงคน
ไม่ได้เด่นก็เสียงคน
รู้สึกว่าเสียงคนก็คือดันขึ้นมาอะไรเงี้ย
ดันขึ้นมาดันเสียงแบบให้มันดังขึ้นแล้วมันแบบมันเริ่มกลบเสียงฟูดแล้วก็แบบออกมาแล้วมันก็โอเคมากๆเลยนะ
เฮ้ยแบบ เออประทับใจ เฮ้ยรู้สึกประทับใจประทับใจกว่าในตัว MV อีกอะไรเงี้ย
แล้วรู้สึกว่า MV เนี้ยคนที่เด่นที่สุดคือมาร์คลีนะ
มัน
รู้สึกไหม
แสดงว่ามีแจฮยอนด้วยอ่ะ
แจฮยอนด้วยแต่มาร์คลีอะ
แล้วก็ มันก็
แต่ แอบเห็นมาร์คลีเยอะแม่รู้สึกว่าเห็นเยอะไหมเรารู้สึกว่าเห็นมาร์คลีเยอะ
เพราะว่าหล่อนไปโฟกัสมาร์คลีหรือเปล่า
แต่ <laughs> เขาน่ารักจริงเนาะ
มาร์คลีมันก็เลยเยอะ
เนาะแต่ในนั้นนะคือหล่อทุกคนเลยเนาะ
เนาะ
ทั้งแบบพี่แทยงแบบหล่อทุกคนเจฮยอน
ทุกคนดีหมด
ดีหมดเลยแบบอุ๊ยจอนนงจอนนี่แม่มันดีทุกคนเลยอะ
เนาะ เราจะเห็นว่าลายเต้นอ่ะเหมือนจะแบบไม่ได้หนักมากนะแต่ว่า
อย่างเงี้ย
จะบอกว่ายากนะทุกคนยากที่จะทำตามจะ
ยาก
cover ตามให้มันสวยลายมันสวยเพราะว่ามันเป็นท่าที่แบบไม่ได้ออกลายแบบเต็มอ่ะเข้าใจปะ
แบบยิกยิก
เออมันแบบมันยุกยุกยุกยุอ่ะมันยุกยุกยุกยุบอกไม่ถูกอ่ะคือ
ใช่ มันไม่ได้เป็นลายแบบที่เราเต้นแบบต่อยแขนสุดไม่ใช่
อืม ไม่ใช่แบบ lead แบบเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยไม่ใช่มันเป็นลาย
ไม่ใช่ลีดเอออย่างเงี้ยไม่ใช่ มันคือแบบยิก อย่างเงี้ย
คือมันแบบมันมีความเอกลักษณ์อะทุกคนมันเป็นลายเส้นของเขาเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูเลยรู้เลยว่าแบบซ้อมกันมาเยอะมากเพราะลายเต้นของทุกคนแบบดูแบบ
อืม
balance แล้วก็ดูสวยมาก
เพราะว่ามันจะมีการที่แบบที่เขาออกต้องออกจาก
อืม
stage ไปเพื่อแบบไปเขาเรียก move ไปตำแหน่งตัวเองใหม่อีกทีนึงอะเขาดู
อืม
move แบบ ไวมากเขาต้องซ้อมหนักมากแน่นอนเพราะว่าแบบ
อืม
การ move แบบดู smooth มากทำให้แบบนู่นนี่นั่นแบบไม่เสียหรือแบบ
เนาะ
stage ที่เต้นอยู่ไม่เสียแล้วก็ลายเต้นที่เราบอกว่ามันยากใช่ไหมแม่เขาเต้นแบบ รวดเดียวอ่ะ
เนาะ
คือเขาเก่งมากเลยอ่ะ
เขาเก่งเนาะ
นี่คือเราเป็น
ศิลปิน
เราคือนอกด้อมนะแต่เรารู้สึกว่าแบบ
ความศิลปิน
เริ่มจะเข้ามาแล้วนะแต่ก็แบบยังก่อนเนาะเพราะว่าเข้ามาแล้วมันจะแบบเราอะ <laughs> จะดูติ่งเยอะเกินอะไรเงี้ย
ก็คือคาดว่าคุณผู้ชมนะคะน่าจะประทับใจกับ stage นี้เหมือนกันเนาะเพลงต่อไปจะเป็นอะไรนะคะก็ยังไงอย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญกดกระดิ่งนะคะเวลาคลิปใหม่ของพวกเราลงเนี่ยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะแล้วก็ถ้าอยากให้พวกเราทำคลิป
รอเลยค่ะ ใช่ค่ะ
reaction คอนเทนต์ไหนนะคะหรือว่า NCT คลิปไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าไหนสามารถทำได้ก็จะรีบหยิบมา
ได้ค่ะ ค่ะ
reaction ให้ทุกคนได้ดูนะคะทุกคนแล้วก็ยังไงนะคะฝาก
ค่ะ
reaction ของพวกเราด้วยนะคะแล้วก็วันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ